We have all the action for you live here on EA TV.
A very warm welcome to you from Wembley Stadium. I'm Guy Mowbray, joined by former England striker Sue Smith on the commentary gantry. And we've got the first silverware of the season up for grabs with the Community Shield. It's Crystal Palace, and they take on Liverpool.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้
The final game before the start of the season, it's an opportunity to win silverware, so I expect a real entertaining, competitive match.
ชมเข้าสู่ การจำลอง การแข่งขันฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ คู่ระหว่าง
Hopefully we'll see some of the fringe players get some minutes here too.
คริสตัลพา เลซพบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กด
Today,
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
Mohamed Salah is just about unplayable. No defender can stop him. You'd think he'd probably play a prominent role here.
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับ ก็จะเตะกันในวัน อาทิตย์ที่
Yeah, he's so efficient in front of goal.
10 สิงหาคม 2568 เวลา
Whenever a chance comes his way, he at least tests the goalkeeper.
3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วน ของสถิติ
The defence are going to have to remain focused for the full 90 minutes because he only needs one chance and he'll put it in.
การเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัด หลังสุดเนี่ย เป็นลิเวอร์พูล ครับเอาชนะไปได้ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับ <laughs> สถิติค่อนข้างใกล้
This is the Crystal Palace lineup.
เคียงกันครับ โดยหน ล่าสุดที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทาง
Well, it looks to be a 3-4-2-1.
ด้านลิเวอร์พูลครับ
Should be quite compact when they're out of possession, you think.
เสมอกับคริสตัล พาเลซมาได้ 1-1 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่น
It's just how are they going to handle those transitions, though,
ไรครับ
once they do recover the ball?
รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันครับได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ สิ่งที่น่าจับตามองของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็เป็นเรื่องของเกมรับนี่เลยครับ เกมรุกนี่ก็ได้ ตัวรุกเข้ามาเสริมแกร่งค่อนข้างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์เรนเวียสแล้วก็อู
This is the Liverpool starting lineup.
โกอิกิติเก้ครับ
Virgil van Dijk plays alongside Ibrahima Konate as centre-backs.
หมายเลขเสื้อนี่อาจจะ ยังไม่ตรงต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับเนื่องจากเกมยังไม่อัปเดตนะครับ
Mohamed Salah plays with Cody Gakpo out wide, and the man tasked with leading the line is Hugo Ekitike.
ผม ครับ ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรูเล่นครับ จะเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซชุดสีน้ำเงินแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Eddie Nketiah.
เอ็นเคเทีย ให้มา โอเค เล่นกันได้เริ่มมา
Jefferson Lerma. Eze.
เอเซ่
Will Hughes.
ฝากมาฮิวเกสยก เข้าในตรงนี้ฟิมป
Promising looking ball.
งยังดักเอาไว้ได้
Unable to find anyone with that.
ฟิมปง หยอด
Ugo Ekitike.
ฝากมาตรงนี้ครับฟอเรนเวียสวนขึ้นกลับมา
Gravenberch.
แม็กลิเซอร์แทงมาฟอเรนเวียส แล้วอีกิติเก้ไหลออกซ้ายมาคนที่กักโปจะฝากเข้าในตรงนี้ <laughs> ติด ทางด้านคลาย
Travelling well.
เดวินนี่ ย้อนคืนกลับมา ฮิวเกส ไหลออกขวามาครับเอเซ่
Gay.
ย้อนกลับมาตั้งที่มาเกฮี แล้วคริสตัลพาเลซ
An attack of genuine promise now.
ครองบอลบุก ใส่ลิเวอร์พูลเลยครับแล้วแทงมาช่องนี้ยังไม่ผ่านมิลัสเคอร์เกส
In their tracks, well watched.
ฟิปง เราไปวิ่งทับลายเองตรงนี้ไปไม่ได้ครับหักกลับเข้าในมากาเฟนแบกฟอร์เดนเวียสให้มา
Ugo Ekitike.
อีกิติเก้แล้วขวามีเติมครับตรงนี้ยังไม่เห็นไหลมาโมซาร่าแล้วลองซัดตรงนี้โอ้โห super save เลยครับดีนเฮนเดอร์สันครับ โอกาสทักทายครั้งแรกของโมซาร่าครับ เกือบเป็นประตูเหมือนกันครับนี่ โมเมดซาร่าหยอดเข้าในมา
Played in.
โคนาเต้ขึ้นแล้วซัดตรงนี้1-0เลยครับไรอันกาเฟนแบกครับ <laughs> ขึ้นนำแล้วครับลิเวอร์พูล โอ้ดีครับขึ้นนำไวเลยครับจากไรอันกาเฟนแบกครับ โอ้มาดูภาพช้ากันนะเปิดไปที่จุดนั้นพบครับเคลียร์ไม่ดีมาเข้าทางกาเฟนแบกครับ half volley จ่อๆแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ1-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้ว
With the score 1-0. Lerma.
เริ่มมา แทงมาตรงกลาง
Will Hughes.
ฮิวเกส
Good job done to keep it there.
ไม่ผ่านทางด้านโกดี้กักโปฟอเรนเวียส ให้มาที่ไรอันกาเฟนแบก เล่นกับทางด้านฟอเรนเวียส ฝากมากาเฟนแบก จะยกมาตรงนี้ติดทางด้านเริ่มมา เอเซ่
Will Hughes.
ไหลมาฮิวเกส เริ่มมา ให้มาเอเซ่โดนบีบครับตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้เอ็นเคเทีย
Of real promise developing.
จะไหลตรงนี้ยังไม่ผ่านเวอร์จิลฟานได
Encouraging position.
ตรงกลางว่างแล้วครับ อีกิติเก้พาหมุนมาแล้วดึงจังหวะ
Ekitike.
<laughs> แล้วจะให้ตรงนี้ได้ที่กักโปจะแทงมาตรงนี้อีกิติเก้ยังดักเอาไว้ได้ฟอร์เรนเวสแทงมาแล้วโกดิกัปโปโอ้โหตรงนี้ ยังโชว์ super save กันทางด้านเฮนเดอร์สันครับ โอซาร่าเล่นสั้นมาเวียส โยเข้าในมาโมเมดซาร่า สุดท้ายไม่ผ่านมิเชล
Is off as they get the ball back.
ต้องแก้ตัวครับโบซาร่าครับทำบอลเสียตรงนี้
There's a chance for them to go here.
เอเซ่ โยกเข้าในมา ฮิวเกตจับไปตรงนี้เอ็นเกเทีย ยังแน่นอยู่ครับโอ้โหแล้วแทงมาช่องนี้เอเซ่โยเข้าในแล้วปั่นติดทางด้านโกนาเต้ครับเป็นลูก ตั้งขอไปครับเป็นลูกเตะมุมครับของคริสตัลพาเลซ โอ้นี่ครับในสนามเวมบลีย์ครับเสียงเชียร์สนั่นกึกก้องครับ บอลของเอเซ่ยกมาอีกิติเก้ดักแล้ว <laughs> สุดท้ายหลุดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งแหละครับ โอ้นี่ครับจังหวะ replay ครับของแลนกาเฟตแบกครับ half volley เต็มๆครับ บอลยกเข้าในมากาเฟตแบกยังเคลียร์มาได้ เวียดมงเสยมาตรงนี้ไม่ถึงโมซาร่า คลายเล่นกันทางด้านเริ่มมา <laughs> ดักได้ครับตรงนี้แล้วซาร่าจะสวนโมเมซาร่าพากระชากไปแล้วครับทางด้านกาบขวาโอ้โหเราดูสปีดต้นของเขาครับ ซาร่าโยกรอเพื่อนแล้วฝากมาฟอเรียนเวียดแล้วแทงต่อมาโมซาร่าแล้วสับเข้าในตรงนี้โอ้โห2-0ครับ ลิเวอร์พูลหนีห่างไปแล้วครับในนาทีที่24ครับจากโมเมดซาร่าครับ นี่ครับบอล counter attack ของลิเวอร์พูลครับ
Well, here we can see it again.
นี่ครับจังหวะตัดได้แล้วปั่นด้วยซ้ายครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปเลย
The keeper can do nothing about it, to be honest.
นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่งครับฟอเรียนเวียตแทงมาแล้วโมซาร่าบอลคุกคิกไปมาตัดเข้าในแล้วบรรจงปั่นด้วยซ้ายครับ โอ้เราได้แอสซิสต์ด้วยครับฟอเรียนเวียส2-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ แล้วเวียตตัดได้อีกแล้วอีกิติเก้ เล่นกับทางด้านฟอเรียนเวียส แทงมาช่องนี้อีกแล้วโมซาร่าเอี้ยวตัวโอ้โห3-0ครับ แล้วได้รุ้นแฮตทริกเลยครับทางด้านโมเมดซาร่าครับแล้วเป็นแอสซิสต์ที่2ของฟอเรียนเวียสครับนี่แหละครับ ความยอดเยี่ยมของเวียสครับลูกที่ลิเวอร์พูลต้องการครับ สิ่งที่อยากได้จากเวียสครับเนี่ยจังหวะแทงทะลุช่องมาครับโมซาร่าจบครับ
Just right, and it makes the striker's job relatively easy.
โอ้โหยังคมเลยครับ
Connection. It's a really good goal.
3-0ก็ไปแล้วครับยังไม่หมดครึ่งเวลาแรกครับ
We're underway again, with Liverpool really starting to run away with this.
เอเซ่เล่นมาที่มิเชล ฮิวเกส ให้มาเอเซ่ จะแหวกไปเอง ฮิวเกสตอกส้นมาเอ็นเคเทีย เริ่มมา มิเชล แล้วโอ้โหเอเซ่จะหนีฟิมปงตรงนี้ความไวฟิมปงก็ยังมีแหละครับ
Ryan Gravenberch.
กับเฟนแบกแทงออกขวามา
Gravenberch.
บอเรนเวียสให้มาอีกิติเก้ เล่นกันทางด้านอีกิติเก้อีกครั้งแล้วอีกิติเก้ลองซัดไกลตรงนี้ยังตรงตัวดินเฮนเดอร์สันครับ
Will Hughes.
เริ่มมา
Mitchell.
แล้วพาเลตนี่ครองบอลได้ค่อนข้างเยอะก็จริงแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์เลยครับวันนี้ลิเวอร์พูลครับบีบพื้นที่ได้ดี เอ็นเคเทีย เล่นมาที่เอเซ่ เอเซ่จะแหวก <laughs> ยังไม่ผ่านพี่ใหญ่ยังเวอร์จิลฟันได้ เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะสวน กักโป ฝากเข้าในมาแม็กลิสเตอร์ อีกิติเก้วนคืนครับตรงนี้ โอซาร่า มีฟิมปงขอบอลอยู่ตรงนี้ซาร่ายังไม่ให้ตอกส้นกลับมาฟอร์เรนเวียตแทงอีกแล้วช่องนี้ <laughs> ไม่ถึงกักโป
Sense the threat and deal with it.
อู้นี่ครับลูกแทงทะลุช่องของฟอร์เรนเวียตครับสร้างปัญหาจริงๆครับ เดเวนนี่ย้อนขึ้นกลับมา คลาย ฝากมาที่ฮิวเกส เล่นกันด้านฮิวเกสอีกครั้ง บอลตรงกลางครับเรือมา ฮิวเกสเอ็นเคเทียซัดตรงนี้โอ้โห บาลัสซีรีครับยังเซฟเอาไว้ได้ มีดอทเคอร์เกส เล่นกันท่านไลแอนกาเฟนแบ็กไหลออกซ้ายมาเวียส ฝากมาที่โกดี้กักโปฟอร์เรนเวียส เล่นมาที่มิดอสเคอร์เกส จะแทงตรงนี้กักโปไม่พร้อมเล่นเลยครับ สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลครับ คิดว่า กองหน้านี่ต้องการเสริมใครอีกไหมครับแอดมินคิดว่า สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือ กองหน้าตัวเป้าที่เป็น backup ของฮูโกอิกิติเก้แหละครับ ตอนนี้ ถ้า ไม่ได้มีใครมาเสริมนี่โอ้โหขุมกำลังค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับทางด้านในเกมรุกครับ แล้วซัดมาตรงนี้แล้วซ้ำโอ้โหเอ็นเกเทียครับไล่เป็น1-3ครับโอ้โดนจนได้ครับลิเวอร์พูลครับนี่นะครับแนวรับ เสียประตูทุกนัดเลยครับตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องมาครับ คริสตัลพาเลซไม่ยอมครับ บอลคุกคิกไปมาแล้วเอ็นเคเทียได้จบครับยิงแสกหน้าตรงนี้โอ้โหผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับ
Really good composure.
มันจ่อจนเกินไปครับเนี่ยครับตวัดคุกคลิกไปมาครับบอลมาเข้าทางเอ็นเคเทียครับซัดด้วยขวาแสกหน้าเข้าไปเลย อาร์เนอร์ชลอตก็ไม่พอใจลูกทีมนะครับลูกนี้โดนง่ายไปครับ
Off we go then, 3-1 the score now. Salah.
ลิเวอร์พูลต้องเคี่ยวขึ้นมากกว่านี้ครับ
Into Salah.
อีกิเก้ลองปั่นตรงนี้โอ้โห4-1ครับ ทำประตูได้แล้วครับฮิวโก้อีกิติเก้ครับ โอ้โหยิงต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นเบมบรีครับ
Well, here it is again.
คู่นี้ครับมาคล้องเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าอย่างคมเลยครับ ผู้เบิกสกอร์แรกได้แล้วครับนี่ครับ โอ้โห หนีห่างอีกครั้งครับทางด้านลิเวอร์พูล
And that brings to a close the first half.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับขึ้นนำคริสตัลพาเลซไปก่อน4-1ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์ครับกดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทาง
We go again then. Liverpool in charge and keen on keeping it that way.
ด้าน ลิเวอร์พูล ชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง มิดอสเคอร์เกส สับไปตรงนี้ไม่ผ่านใคร บอลของเดวินี่ย้อนขึ้นกลับมา
Nathaniel Clyne.
คลาย ฝากมาเอเซ่ตอกส้นกลับมา
Will Hughes.
ฮิวเกสแทงออกขวามาเลยครับเอเซ่ เอเซ่ไปไม่ได้ครับต้องวนคืนกลับมาเดตนี่คาย ดิเวนี่ แทงออกขวามา
This could be dangerous.
เอเซ่ เอเซ่ ย้อนคืนกลับมาตั้งที่ฮิวเกส เอเซ่ วนคืนกลับมาฮิวเกส
Looking at this.
เริ่มขึงเกมบุกแล้วครับทางด้านคริสตัลพาเลซ แล้ว ดิเวนี่จะแหวกไม่ผ่านฟันได้ ลิเวอร์พูลจะสวนเวียสให้มาอีกิติเก้ อีกิติเก้เล่นกับฟอเรียนเวียส 1-2 กันครับฟอเรียนเวียสไหลมา วูดี้กักโปเวียสนี่จ่ายบอลค่อนข้างง่ายครับแล้วมีลอตเคอร์เกสโยกเข้าได้มาอีกิติเก้ซัดตรงนี้ติดฉลับได้ไปลูกเตะมุม
Liverpool corner.
โอ้แล้วแก้เกมแล้วครับทางด้านคริสตัลพาเลซ
Into the box it goes.
โมซาร่าหยอดเข้าไหนมา
Ready for
ยังได้ที่ฟอเรนเวียสจะโยกมายังได้มาที่โกนาเต้ โกนาเต้ มีเพื่อนขออยู่ด้านนั้นกลับขวาครับยังไม่ให้
They are sitting a bit too deep here.
ฟิมปงโยกฝากมา
Cody Gakpo.
กักโปแล้วโมซาร่า ยังแฮตทริกไม่ได้ครับ อุกินเฮเดสันไม่ได้ตรงนี้
You just expect him to score.
แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมต่อเนื่องเลย
Brilliant to deny him.
โมซาร่าหยอดมา <laughs> ไม่ถึงฟันได้ บอลหวดทิ้งขึ้นหน้ามาก่อนแล้วครับ เคอร์เกสดักได้ ไลอันกาเฟนแบกแทงมาโมเมดซาร่า ฝากเข้าในแม็กริเซอร์ กีติเก้ <laughs> จะวนมายิงตรงนี้ยังไม่ผ่านบล็อก
Well, that's been
ฟอเรนเวียสแทงต่อมา กักโปวนมาที่อีกีติเกติดแล้ว <laughs> บอลคุกคิกไปมาเรอมายังเคลียร์มาได้ฟอเรนเวียสย้อนคืนกับแม็กลิสเตอร์ จ่ายยัดมาแล้วข้ามเรากักโปตรงนี้โอ้โหแต่ว่าเหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่าครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปดู VAR ครับแต่กักโปวิ่งดีใจไปแล้วโอ้โหแล้วเนี่ยครับผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับ นี่ครับบอลข้ามหลอกของโมซาร่าครับ โอ้โหล้ำแค่หัวเข่ากับมือครับ โอ้โห VR เช็คผ่านครับตรงนี้ ยังแค่4-1ครับ มาเกฮียกออกขวามา กักโป เก็บได้
Liverpool retaining possession well.
เอาแล้วมาเตต้า แข็งให้ มาตรงนี้ ซา ย้อนคืนกลับมาไม่ดี วดีกักโป ฝากประตูกลาง
Ryan Gravenberch.
ฟอร์เดนเวียส
Now there could be a chance to counter.
อีกิติเก้ โอ้จะโยกตรงนี้ติดทางด้านคลาย
Same what they're doing.
แล้วจะเป็นบอลสวนของคริสตัลพาเลซ ซาโอ้โหแล้วพากระชากหนีตรงนี้โกนาเต้ไม่ทันไปข้ามบอลหลอกตัวเองครับตรงนี้โอ้โหเสียของเลยครับ แล้วลิเวอร์พูลจะสวน ไม่เร่งเลยครับ
Gakpo.
พอนำอยู่แบบนี้ก็ดึงช้าเลยครับลิเวอร์พูล กักโปให้เข้าในมา
Ugo
อีดิเก้แทงออกซ้ายมา โกดี้กักโป กักโปหักกลับเข้าในมาอีกิติเก้ จะตวัดกลับเข้าในมาตรงนี้แล้วบอลสุดท้ายหลุดออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตู ดูโรเบอร์สันครับลงมาแทนมิลอสเคอร์เกตครับ น่าจะเน้นเรื่องเกมรับมากขึ้นครับอาร์เนอร์ชลอต มาเกฮีนี่ก็ยังมีข่าวกับลิเวอร์พูลครับดูว่าจะสามารถตามจีบได้หรือไม่ครับ
Kamada.
กอง หลัง
Hard work pays off. They won the ball.
ที่จะเป็น backup ทางด้านโกนาเต้ครับ โมซาร่า ให้มาฟิมปงผากระชากครับตรงนี้ ตอกส้นเข้าในมา
Yes.
เวียดเล่นกันทางด้านฟอร์เรนเวียด แล้วโกดี้กักโปให้มาอีกิเกวนคืนกลับมาแล้วโมซาร่าโอ้โหยังแงติดไม่ได้ครับ โอ้โหโมซาร่าครับซัดเต็มข้อครับไม่ผ่านเฮเดอร์สัน
That back line just don't seem to have an answer.
บอลของ
There's a real quality when they go forward.
เรอมา
The movement, the risk passes.
ไหลออก ซ้ายมา เอเซ่
I wonder how many they'll get if they continue with this tempo.
ย้อนกลับมาที่เรอมา
Daichi Kamada.
วาตัน แทงออกขวามาเลยครับ ซา ยังติดแม็กลิสเตอร์ มาเตต้า
Kamada.
แล้ว <laughs> คามาดะจะยิงตรงนี้ยังติดบล็อกแล้วมาคามาดะอีกทีหนึ่งโอ้โหเซฟ super save เลยครับ
Well saved.
มาลาชิรีครับ
And a
เอาแล้วกักโปไปจับบอลลั่นทำบอลเสียออกข้างไปเลยครับ แล้วถอดโมซาร่าออกนะครับส่งทางด้าน เฮียซ่าครับลงมาเล่นบ้างครับอันเนอร์ชลอตโอ้โหใจร้ายครับไม่ให้แฮตทริกครับ
Ismaila Sarr.
ซาจะโยกเข้าในติดแอนโดรสันเป็นลูกเตะมุมของ คริสตัลพาเลซ
They've gone with a short one.
ซา พาโยกเข้าในมาครับตรงนี้ แล้ว <laughs> แอนดูโรสันตัดได้ฟอเรนเวียต
A chance now for a quick transition.
เวียต ไหลมาอีกิติเก้ <laughs> โดนสกัดได้ตรงนี้ คลายมาที่ซา ติดทางด้านโกนาเต้
Good work to win it there.
ผลส่วนของลิเวอร์พูลครับอีกิติเก้มาคนเดียวขวามีเคียซ่าเติม ฝากมาเคียซ่าเปลี่ยนแกนมาโคดี้กักโปแล้วมงชงต่อมาฟอเรนเวียต คู่นี้เป็นศูนย์กลางเกมรุกจริงครับทางด้านเวียตเจอบอลตลอดครับฟอเรนเวียตแทงให้ฟิมปง มองแล้ววนคืนกลับมาที่เวียสหักกลับเข้าในมาอีกิติเก้ไหลมาเคียซ่าโอ้โหชนคาน อู้ยังประตูที่5ยังไม่มาครับ แม็กลิสเตอร์เล่นมาฟอเรนเวียตจ่ายยัดกลับเข้ามาอีกิติเก้วนกลับมาที่เวียส เคียซ่า ให้มาที่ฟิมปงวนเข้าในมาโกดี้กักโปซัดตรงนี้ยังไม่ผ่านมาเกฮี บอลกลับมาตั้งที่กาฟินแบก
Federico Chiesa.
ขึงเกมบุกใส่แล้วครับลิเวอร์พูล
This could be
ฟิมปงไขว่มาเคียซ่าพาลากเข้าในยังหาช่องไม่ได้วนขึ้นกลับมาฟอเรียนเวียดโอ้โหแล้ว หมุนจ่ายตรงนี้อย่างสวยเลยครับ โอ้โหดูฟอร์มของฟอเรียนเวียสครับ บอลมาที่ สาหยอดออกซ้ายมาอย่างสวยแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินยกธงนำหน้าครับ
Clearly offside.
แล้วถอดฟอเรียนเวียตออกไปพักครับส่งทางด้าน โดมินิกโซบอสรายครับลงมาไล่เกมในกลางสนามครับ โหเน้นตัวพลังงานลงมาไล่บอลแล้วครับ
Approaching the last whistle here, and Liverpool have really been on it.
โดมินิกโซ บอสราย
This will get a great reaction from the fans.
นี้ติดทางด้านหัวตัน แทงออกขวามาซา ซาจะ หนีตรงนี้มีแอนดูโรซันประคองอยู่ ย้อนขึ้นกลับมาวอตสัน ซากระชากติดแอนดูโรซัน
They won't take it
โรเบอร์สัน วนจะหาเหลี่ยมออกไม่ได้ครับตรงนี้ <laughs> แล้วยึกยักอยู่ ฝากมาเวอร์จิลฟันได แอนดูโรซัน เวอร์จิลฟันไดฝากมาตรงกลาง และกาเฟนแบก
Konate.
โกนาเต้เล่นมาที่กาเฟนแบก
Onto Chiesa.
เคียซ่า แทงให้ทางด้านฟิมปงโยกเข้าในมาครับเคียซ่า กุดิกักโป อีกิติเก้วนขึ้นมากักโป โซบอสราย <laughs> ยังหาเหลี่ยมยิงอยู่ตรงนี้ติดบล็อก แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นลิเวอร์พูลทำได้ครับถล่มเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้4-1 คว้าแชมป์แรกของฤดูกาลไปครองเลยครับทางด้านคอมมูนิตี้ชิลด์ครับโอ้โหสุดๆครับนักเตะใหม่ ย้ายกลับเข้ามาแล้ว ได้แชมป์เลยครับนี่ครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการ ชูถ้วยการกุศลอย่างคอมมูนิตี้ชิลด์ครับฉลองแชมป์ฤดูกาลแรกของ นักเตะหลายๆคนที่ย้ายเข้ามาครับ แล้ว เวอร์จิลฟานไดครับถือมาแล้วยก <laughs> นี่นะครับ โอ้คว้าแชมป์แรกแล้วครับ แสดงความยินดีกับทางด้านลิเวอร์พูลด้วยครับแล้วก็แฟนๆลิเวอร์พูลครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด หัวใจไว้ให้ด้วยครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ คิดว่าการแข่งขันจริงเนี่ยจะได้แชมป์ไปครองไหมครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Just the way you want your season to start. And now the photographers get their chance. This is the shot that you'll see around the world.
Yeah, you've got to enjoy this moment, take it all in, and it's about refocusing for the start of the season.
ครับก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับก็ผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ